อ่ะ
อะไรอ่ะแม่
เบาะลมเล่นในสระว่ายน้ำอ่ะแม่เห็นมันลดราคาแม่ก็เลยซื้อมาให้อยากได้กันไม่ใช่หรอ
เอออยากเล่นน้ำอยู่พอดีเลย
ใช่ดีเลยแม่หนูอ่ะจะได้นอนลอยน้ำแบบชิล
แม่แล้วทำไมมีแค่2 อันอะ
ๆอืม
ก็มันเหลือแค่2 อันอะ
แล้วจะเล่นกันพอแล้วแม่มีกันอยู่3 คน
อืม
เอ้าเป็ดเราก็มีเป็ด1 ตัวกับไอ้นี่อีก2 อัน3 อัน3 คนพอดีเลย
เออใช่
แล้วพี่ชิวอ่ะแม่พี่ชิวอ่ะกำลังจะกลับมาถ้ามีสามอันก็หารหนึ่งอะดิ
อ้าวพวกเราก็แบ่งๆกันเล่นสิหรือไม่ก็หาวิธีจัดการกันเอาเองแล้วกัน แล้วนี่พี่ชิวอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ถึงแล้วมั้งป่านเนี้ยเมื่อกี้เห็นส่งไลน์มาอยู่ว่าอยู่หน้าปากซอยแล้ว
พี่กลับมาแล้วทุกคน คิดถึงพี่เปล่า กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว
นู่นไงแหกปากมันนู่นไง
ต้องทำอะไรกันนะ
อ๋อกำลังจะเล่นน้ำกันอะพี่ชิวเล่นไหม
เออเล่นดิพี่กลับมาร้อนอ่ะอยากโดดน้ำสักตูมสองตูมอ่ะ
นี่พอดีเลยแม่ซื้อเบาะเป่าลมมาใหม่สองอัน
เหรออุ้ยอย่างนี้ก็นอนแช่น้ำฟินเลยดิ
แต่ตอนเนี้ยมีเบาะลมอันนี้แค่2แล้วก็เป็ดอีก1 อันเท่ากับว่าเป็น3แต่พวกเรามี4 คนเท่ากับว่าคนใดคนหนึ่งต้องอดเล่น
ใช่ใครจะเป็นผู้เสียสละ
เฮ้ยมองอะไรพี่อ่ะพวกเราอ่ะอยู่บ้านทุกวันพี่อ่ะนานๆกับทีพี่ต้องได้เล่นดิ
แม่ดูแล้ว น่าจะเคลียร์กันไม่ลงตัว
งั้นถ้าพี่ชิวจะเล่นน้ำนะพี่ชิวก็เล่นน้ำไปไม่ต้องใช้เบาะ
เฮ้ยได้ไงอ่ะพี่ก็อยากมี feel แบบเป็นเซเลบบ้างอ่ะนอนชิลๆใส่แว่นดำแล้วก็ดูดน้ำมะพร้าว อย่างเงี้ย
สงสัยจะเคลียร์กันไม่ลงตัวนะงานนี้
เอางี้พี่มีข้อเสนอ
มีอะไรว่ามา
อืม
ไหนๆก็ไหนๆละเรามาจับไม้สั้นไม้ยาวกันดีกว่า คนที่ได้ไม้สั้นอ่ะอดเล่นน้
เอาดิ
เอา
ำเดี๋ยวยังไม่จบ คนที่อดเล่นน้ำอ่ะต้องเป็นทาสรับใช้ริมสระ1 วัน
ได้หมดไม่กลัวหรอกกลัวเปล่าชิต้า
มาดิเรื่องดวงอ่ะไม่แพ้ใครอยู่แล้ว
โห ถ้าน้องจับได้ไหมสั้นน้องก็อดเล่นดิแถมต้องรับใช้อีก
กลัวแล้วน้อง
ไม่กลัวหรอก ก็มาดิงี้
งั้นมาจับไม้สั้นไม้ยาวกันเลยดีกว่าแม่
อ่ะไม่ต้องเรียกเตรียมไว้ให้แล้ว
โอ้โห
โอ้
แม่นี่เตรียมพร้อมเนาะ
จริง
มา จับไม้สั้นไม้ยาวคนได้ไม้สั้นอดเล่นน้ำแถมต้องเป็นท่าริมสระ1 วัน
มา จับกันเลย
อ่ะ ใครจะจับก่อนอ่ะเอาเลย
น้องขอก่อนเลยน้องตัวเตี้ยสุด นี่ น้องเอานี้แล้วกัน เดี๋ยวนี้มันสั้นหรือยาวอ่ะแม่
เดี๋ยวก็รู้มาคนต่อไปเลย
งั้นต่อไปเขาเอง
เป็นไงเฮียไหนลองมาวัดกันหน่อยดิ
ไหนน้องเอามาวัดกันสิ เฮ้ยเท่ากันแสดงว่าอันนี้มายาวรอดแล้วดิ
เอ๊
สวยและ
อ่ะสองคนจับพร้อมกันเลยจะได้รู้
หนึ่งในสองอันเนี้ยไม่พี่ชิวก็เขาแหละที่ต้องอดเล่น
ฮึวันเนี้ยพี่ก้าวเท้าซ้ายจากหอพี่อะโชคดีแน่
วันเนี้ยเขาเก็บขี้แมวไปแล้วเจอเรื่องแย่ๆวันนี้ต้องมีเรื่องดีๆบ้างไม่ใช่ลองดมดิ
ทำไมไม่ล้างมือเนี่ย
ล้างแล้วแต่กลิ่นมันติด
มา เฮ้ยไม่ได้ วันนี้ก้าวเท้าซ้ายแต่อันซ้ายดิ
เอ้าเขาเจ้านี้อยู่พอดีเลย
ช่วยไม่ได้ช้าเองนี่
เอานี้ก็ได้
เป็นไงใครเป็นคนรับใช้
ใคร
ไหนพี่ชิวมาดูดิ เฮ้ยเขาได้ไม้ยาวเย้
ชิววันเนี้ยก็อดเล่นไปก่อนนะเราอะ
ไม่น่าคิดเลยคิดเองโดนเอง
ไปเลยพี่ชิวงานแรกสูบลม
สูบให้ตึงๆนะพี่ชิว
สวยชิป ที่หลังต้องก้าวเท้าขวาจากหอกันละ
โอ้เจ๋งแฮะ มีที่ใส่น้ำด้วย พี่ชิว อยากเป็นเซเลบหรอแต่น่าเสียดายจังไม่ได้เป็นแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูเป็นแทนให้
ไม่ต้องมาซ้ำเติมพี่เล่นกันไปเถอะแต่พี่อ่ะค่อยเล่นพรุ่งนี้ก็ได้
ปะเล่นกันเลยดีกว่าพวกเราอะ
โอ้ อยากแช่แบบนี้บ้างอ่ะ
ช่วยไม่ได้เป็นคนคิดกติกาเองตอนที่แรกอะแบ่งกันเล่นอะก็จบแล้ว
เออจริงด้วย
โอ้ยสบาย
พี่ชิว มันมีให้ใส่น้ำด้วยอ่ะอยากกินน้ำอ่ะไปเอาให้หน่อยดิ
เออเดี๋ยวไปเอาให้
เร็วๆนะคนรับใช้
อ่ะ
นี่พวกเรา ปกติอ่ะคนใช้ริมสระว่ายน้ำอ่ะ มันไม่ใช่แบบนี้นะ
ใช่ คนมาเสิร์ฟริมสระมันต้องมีถุงมีถาดดิแล้วนี่อะไรไม่ใช่
เอาถาดด้วยเหรอ
เอ้าเขาก็เสิร์ฟก็ต้องมีถาดสิ
ก็ได้ เสิร์ฟแค่นี้ต้องเอาถาดด้วย เรื่องเยอะจริงๆเลยพวกนี้เห็นเราเป็นคนรับใช้ได้ไงเนี่ย เออ เป็นคนรับใช้จริงด้วย อ่ะคุณชาย
แจ๋ว นี่มีที่วางด้วย โอ้ยสบาย
เขาอยากได้ขนมมานอนกินชิวๆอ่ะจัดให้หน่อยดิคนใช้
หืม ได้ครับคุณผู้หญิง
พวกเราเดี๋ยวใช้พี่ชิวให้หัวหมุนเลย
จัดไป สบาย
เดี๋ยวน้ำเดี๋ยวขนม อ่ะคุณผู้หญิง มีอะไรให้ทำอีกไหม
มึงไม่ว่างอ่ะแกะให้หน่อยดิ
โอ้โหเกินไปป้าคุณผู้หญิง
อย่าบ่น
เออ โอ้ ทั้งป้อนผมเสิร์ฟน้ำเช็ดขอบสระใช้ชีวิตคนรับใช้นะแม่
อ้าวก็ไม่แปลกก็เป็นคนใช้เขาก็ต้องใช้สิ
นี่อย่าอู้ไปเอาขนมมาเพิ่มแล้ว
ครับ
ไปไป
เอาน้ำมาด้วยนะพี่ชิว
เออ
เอาน้ำมาให้น้องด้วย
ชีต้ามาป้อนหน่อยดิ
ป้อนน้องด้วย
เร็วๆอย่าอู้
เออครับ